รักแท้แพ้ผู้หญิงหน้าด้าน ฝ้ายกับยุพินเรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้น ตอนม.ต้นทั้งคู่สนิทสนมกันมาก เพิ่งจะมาห่างๆกันเมื่อตอนเรียนม.ปลาย เพราะยุพินหนีไปมีแฟนก็เลยห่างๆกันไป ฝ้ายต้องอยู่คนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว เรียนคนเดียว กินข้าวคนเดียว แต่เธอก็ยังไม่เคยเห็นแฟนของยุพินสักที เพราะอีกฝ่ายเรียนอยู่ที่อื่น สมัยมัธยมมีผู้ชายคนหนึ่งมาจีบเธอ ด้วยความเหงา ฝ้ายจึงตกลงคบหากันระยะเวลาสั้นๆ เป็นแบบ puppy love ไปกินข้าวกัน ดูหนังกัน สนุกกันตามประสาวัยรุ่น แต่ไม่นานก็ห่างๆกันไป เพราะต่างคนต่างก็เรียนจบ หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้เจอกับยุพินอีกเลย เพราะสอบติดมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ เธอมีแฟนคนที่สองตอนเรียนอยู่ปีสาม ผู้ชายคนนั้นเป็นรุ่นพี่ชื่อดน เขาจบวิศวะ ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ส่วนเธอทำงานโรงแรมในตำแหน่งประชาสัมพันธ์ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า พิน โหย ฝ้าย ไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะ ดีใจจังที่ได้เจอเธอน่ะยุพิน เราไม่ได้เจอกันนานมากจริงๆ ใช่ ตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย เราสองคนก็แทบไม่ได้เจอกันเลย แล้วเธอล่ะ สบายดีไหม สบายดี ฉันทำงานที่นี่นะ แล้วเธอล่ะพิน ทำงานที่ไหน ฉันก็ทำงานบริษัทแถวนี้แหละ พอดีลูกค้าให้ฉันเอาของมาให้ที่โรงแรมนี้น่ะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอทำงานที่นี่ ฉันเองก็มาแถวนี้ออกบ่อย ฉันเพิ่งมาทำงานได้ไม่นานเอง ใกล้ได้เวลาเลิกงานแล้ว เธอไปไหนหรือเปล่า เดี๋ยวคุยกันนะ ไม่ได้ไปไหนหรอก เอาของไปส่งลูกค้าเสร็จก็จบ งั้นเราไปกินข้าวกันนะ ไปหาอะไรอร่อยกินกัน โอเค เดี๋ยวเอาของไปส่งลูกค้าแล้วฉันนั่งรอที่ล็อบบี้นะ จ้ะ รอแป๊บนะ ขอฉันเคลียร์งานแป๊บหนึ่ง ฝ้ายดีใจที่มีโอกาสได้เจอกับยุพินเพื่อนเก่า ยุพินเอาของไปส่งลูกค้า พอเลิกงานแล้วก็ยืนรออยู่ เมื่อฝ้ายเดินมาทั้งคู่ก็คุยกันตามประสาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน เธอแต่งงานหรือยังอะยุพิน ยังเลย โสดสนิท แล้วเธอล่ะ แพลนจะแต่งงานปีหน้าน่ะ แฟนฉันเขาก็ขอแต่งงานแล้วล่ะ แต่ว่าฉันยังไม่ตกลง แฟนเธอทำงานที่ไหนเหรอ เป็นวิศวกร อยู่ที่โรงงานไม่ไกลจากโรงแรมนักหรอก เป็นวิศวกรเลยเหรอ อนาคตดีนี่ ก็เงินเดือนเยอะกว่าฉันอยู่ ก็คิดว่าถ้าเกิดได้สร้างครอบครัวกับพี่เขา อะไรอะไรมันก็ต้องดีขึ้นแหละ ช่วยกันทำมาหากิน เก็บเงินสักสองสามปีแล้วค่อยมีลูกด้วยกัน วางแผนไว้ขนาดนี้น่าอิจฉาจังเลยนะ ฉันก็อยากจะมีแฟนบ้างจัง แต่ไม่เจอผู้ชายคนไหนดีพอที่ฉันจะคบเป็นแฟนด้วยเลย ไม่ได้มีอะไรน่าอิจฉาซะหน่อย ก็เป็นคู่รักธรรมดาทั่วไป รักกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย นี่ ไปกินส้มตำกันดีกว่า ฉันอยากกินส้มตำมากเลยเปรี้ยวปาก แฟนเธอล่ะ ออกไปกับฉัน แฟนเธอจะไม่ว่าเหรอ เขายังไม่เลิกงานหรอกเวลานี้ ถ้าเกิดพี่เขาเลิกงานแล้วค่อยมาเจอกันก็ได้ งั้นก็โอเค สองสาวออกไปด้วยกัน พูดคุยเรื่องความรักความหลังกันสมัยเมื่อยังเป็นวัยรุ่น โทรศัพท์เข้ามาขณะที่พวกเธอกำลังกินส้มตำกันอยู่ ขอตัวรับสายแป๊บนะ แฟนฉันโทรมาน่ะ ตามสบาย ฮัลโหล พี่ดน ตอนนี้อยู่ที่ร้านส้มตำหลังโรงงานนะคะ จะมาสมทบเหรอ ได้ได้ได้ เดี๋ยวฝ้ายรอ ฝ้ายวางสายโทรศัพท์จากแฟนแล้วหันมาหายุพิน แฟนฉันจะมาหานะยุพิน เขามาเจอลูกค้าแถวนี้พอดี ก็เลยจะมากินส้มตำด้วย ก็ดี ฉันจะได้ทำความรู้จักกับแฟนเธอเอาไว้ จ้ะ จะได้รู้จักกัน ฉันจะแนะนำให้รู้จักกับพี่ดนนะ ไม่นานดนก็ตามมาสมทบ ฝ้ายจึงแนะนำเพื่อนรักกับคนรักให้รู้จักกัน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ น้องยุพิน ยินดีเช่นกันค่ะ ดนตักอาหารให้คนรักอย่างเอาใจ สวีทหวานชวนให้คนมองอิจฉาเล่น หลังกินอาหารเสร็จ ฝ้ายก็ขอตัวแยกย้ายกลับไปพร้อมกับคนรักของเธอ ไปแล้วนะยุพิน แล้วเจอกันนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวโทรหานะ ยุพินกลับมาที่ห้องพักของเธอ สีหน้าของเธอเบื่อหน่าย เธอเองก็โสดมาหลายปีแล้ว ยิ่งโสดก็ยิ่งเหงา ยิ่งเห็นเพื่อนรักมีแฟนคอยเอาอกเอาใจ เธอก็ยิ่งรู้สึกเหงามากขึ้น ด้วยความเบื่อเซ็งไม่มีอะไรทำ ยุพินจึงค้นลังเก่าๆที่มีอัลบั้มรูปสมัยเรียนมัธยมอยู่ ยิ่งเห็นรูปใบหน้าสดใสของฝ้าย เธอก็อยากลอยยิ้มขึ้น ไม่เจอกันตั้งหลายปี เธอก็ยังสวยกว่าฉันเสมอนะฝ้าย หญิงสาวเก็บรูปเพื่อนรักเอาไว้ที่เดิม แล้วหยิบรูปแฟนเก่าของเธอมามองอย่างแค้นใจ อิจฉาชั่ว อิสระเลว หญิงสาวปิดรูปเอาไว้ไม่อยากดูอีกให้เสียลูกตา หลังจากวันนั้นยุพินกับฝ้ายก็นัดเจอกันบ่อยๆ ทั้งคู่กลับมาสนิทสนมกันอีกครั้ง ฝ้ายไว้ใจยุพินมาก ถึงกับชวนมานอนที่บ้านด้วยซ้ำ ทั้งสามทานอาหารด้วยกัน ดูหนังกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน จากที่เคยสวีทหวานไปกันเป็นคู่ คราวนี้ก็มีคนที่สามแทรกเข้ามา ไปดูหนังกันนะฝ้าย วันนี้หนังเรื่องนี้พี่อยากดูมากเลยอะ ให้พินไปด้วยได้ไหมคะพี่ดน พี่ไม่ได้รังเกียจอะไรเพื่อนของฝ้ายหรอกนะ แต่เดือนหนึ่งแล้วนะที่เขาไปไหนมาไหนกับเราตลอดเวลา เราสองคนแทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนเลยนะ โธ่พี่ดน สงสารพินเขานะคะ พินเขาไม่มีใคร สนใจแต่พินจนลืมความรู้สึกของพี่ไปแล้วนะรู้ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่ดน แต่พินเขาเหงา เขาบอกว่ากลับห้องไปก็ไม่มีใคร เราสองคนนะอยู่ด้วยกันสองคน ส่วนเขาอยู่คนเดียว ฝ้ายก็แค่สงสาร โอเคโอเค ไปก็ไป เลิกร้องไห้ได้แล้ว ชายหนุ่มถอนหายใจเซ็งๆ เมื่อเห็นคนรักน้ำตาคลอ ไปไหนก็ต้องหนีไปกันสามคน ทั้งที่เขาอยากจะไปกับคนรักตามลำพังบ้าง ทำหน้าเซ็งๆแบบนี้ไม่อยากให้พินไปด้วยเหรอ เปล่า ขอโทษนะ ถ้าพี่ไม่เต็มใจอ่ะ พี่บอกพินได้ตลอดเลยนะ พินก็ไม่อยากเป็นก้างขวางคอหรอก ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพิน อย่าเข้าใจผิดสิ พี่แค่รู้สึกไม่สบายนิดหน่อยอ่ะ พินก็ไม่ได้อยากจะมาเป็นก้างหรอกนะ แต่พินแค่เหงา พินไม่มีเพื่อนเลย พินไม่มีเพื่อนเลย ถ้าไม่ได้มากับฝ้ายแล้วก็พี่ พินก็ไม่รู้จะไปที่ไหน หญิงสาวเสียงเครือทำท่าจะร้องไห้ขึ้นมาอีกคน ทำให้ชายหนุ่มตกใจ พิน อย่าร้องสิ ชายหนุ่มรีบหาผ้ามาเช็ดน้ำตาให้ หญิงสาวจึงโผล่เข้ากอดเขาแน่นๆ ขอโทษนะคะ ที่ทำให้พี่เบื่อหน่ายน่ะ ความจริงแล้วพินก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้ ไม่ได้อยากตามติดไปทุกที่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ไม่ได้ว่าอะไรเลย ไปด้วยกันน่ะดีแล้วจะได้สนุก พี่โดนน่ารักจัง น่ารักพอๆกับฝ้ายเลยจ้ะ รอยยิ้มของยุพิน เริ่มทำให้ดนรู้สึกแปลกๆ เขาเริ่มสงสารเธอ เหมือนอย่างที่ฝ้ายสงสาร ดังนั้นจากที่เบื่อเบื่อเซ็งๆในตอนแรก เดี๋ยวนี้เขาจึงเต็มอกเต็มใจที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันสามคน นี่วันนี้พี่ซื้อของชอบมาเยอะแยะเลยนะ เป็นของชอบของพินทั้งนั้นเลย โห ซื้อของชอบของพินมาแบบนี้ เดี๋ยวฝ้ายเขาก็น้อยใจแย่หรอก ไม่หรอก พี่ซื้อของโปรดฝ้ายมาบ่อยแล้ว ก็เปลี่ยนมาซื้อของโปรดของยุพินบ้างก็ได้ เฮ้ย พี่กับฝ้ายนี่ดีกับยุพินจัง ดีจนพินอยากมาอยู่ที่นี่ถาวร เป็นเมียของพี่อีกคนแล้วสิ อะไรนะพิน จริงๆนะ แต่ก็รู้ดีว่าเป็นไม่ได้ คงไม่มีผู้หญิงคนไหนรับได้หรอก ถ้าพินจะมาขอเป็นเมียพี่อีกคน งั้นก็เลิกคิดเถอะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนทนได้หรอกนะ พินก็แค่ล้อเล่นน่ะ พินก็แค่คิดไปเรื่อยเปื่อยว่าทำยังไงพินถึงจะได้มาอยู่กับพี่ที่นี่อยู่กับพี่แล้วก็อยู่กับฝ้ายด้วย ก็มาอยู่ในฐานะเพื่อนอยู่แล้วไงอาทิตย์หนึ่งพินมานอนที่นี่ แทบจะห้าวันเลยด้วยมั้ง แต่มันก็ยังไม่ใช่คนในครอบครัวอยู่ดีนี่นา ถ้าอยากอยู่ในฐานะนั้นก็ลองถามฝ้ายเองแล้วกันถ้าฝ้ายยอมพี่ก็ไม่มีปัญหาหรอก หมายความว่าพี่ก็ชอบพินเหมือนกันเหรอ คนสวยๆอย่างพินมีใครบ้างไม่ชอบ แล้วถ้าเกิดไปคุยแล้วฝ้ายไม่ยอมล่ะ ถ้าฝ้ายเขาไม่ยอม พี่ก็คงทำอะไรไม่ได้ ให้พี่หักหลังฝ้ายพี่ไม่ทำหรอกพี่ขอตัวก่อนนะ หญิงสาวยิ้มตามหลังเขาไป เธอยังจำอดีตแฟนเก่าของเธอได้วันที่แฟนเก่าของเธอมาบอกกับเธอว่าเขารักฝ้าย เธอรักผู้ชายคนนั้นมากถึงกับไม่กล้าพามาแนะนำให้ฝ้ายรู้จักเพราะกลัวว่าเขาจะมาสนใจฝ้ายที่สวยกว่าเธอ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้เจอกับฝ้ายจนได้เขาบอกรักมันและบอกเลิกเธอ เธอแขนแน่นอกหายหน้าหายตาไปมาเจอกันหนนี้คิดว่ามันคงเป็นพรหมลิขิตที่จะให้เธอกลับมาแก้แค้น ในเมื่อแกเคยแย่งแฟนฉันฉันก็จะแย่งผัวแกมา หนึ่งฝ้าย ฝ้ายกับดนยังคงรักกันหวานชื่นมีสายตาอิจฉาริษยาของยุพินมองตามไม่ห่าง วันหนึ่งฉันจะต้องเอาเขามาเป็นของฉันให้ได้หนึ่งฝ้าย ยุพินหายหน้าหายตาไปหลายวันฝ้ายรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนรักมากแต่งานก็รัดตัว จึงขอให้คนรักแวะไปดูให้ดนอาสาไปดูให้เธออย่างเต็มใจ เขาเคาะประตูห้องห้องไม่ได้ล็อกเอาไว้จึงถือวิสาสะเปิดเข้าไปและเห็นยุพินนอนซมอยู่บนเตียงเพียงลำพัง พินเป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายนะจ๊ะ ปวดหัวมากก็เลยไปหาที่บ้านไม่ไหว ไม่สบายขนาดนี้ทำไมไม่บอกล่ะหาวิธีบอกก็ได้นี่นาจะลุกมาโทรศัพท์ไม่ไหวเลยเหรอ ไหวค่ะแต่จะบอกทำไมล่ะคะพวกพี่ก็ไม่ใช่คนในครอบครัวของพินพินไม่มีใครอยู่คนเดียวมันก็ถูกแล้ว โธ่ พินรักพี่นะพี่ดน หญิงสาวตรงเข้ากอดจูบเขาทำให้ดนแทบจะอดใจไม่ไหว อย่าพิน พินรักพี่ อยู่กับพินนะพี่ดน พี่บอกแล้วไงว่าพี่ทรยศฝ้ายไม่ได้ พินไม่บอกฝ้ายหรอกค่ะ หัวเด็ดติดขาดยังไงพินก็ไม่บอก แน่ใจนะ ว่าพินจะรักษาสัญญาไว้ได้ แน่ใจสิคะ พินรักพี่มากนะ อะไรที่ทำให้พี่มีความสุข พินก็จะทำ ด้วยความที่ชอบยุพินเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ชายหนุ่มจึงตัดสินใจมีอะไรกับยุพิน นับตั้งแต่นั้นมา เธอก็กลายเป็นเมียน้อยของดนไปโดยปริยาย พินยังคงไปมาหาสู่ที่บ้านของดนกับฝ้าย บนโต๊ะอาหาร หญิงสาวยื่นปลายเท้าไปแตะคนรักของเพื่อน และส่งสายตาบอกความใน เธอเพิ่งหายป่วย ไม่ต้องมาช่วยฉันล้างจานหรอกนะพิน เดี๋ยวฉันเอาจานไปล้างเอง ขอบใจนะฝ้าย ทำอาหารให้กินแล้วยังช่วยล้างจานอีก ไม่เป็นไร ฉันเป็นเจ้าของบ้านนี่นา อยู่คุยกับพี่ดนไปก่อนนะ พอฝ้ายออกไปล้างจาน ยุพินจึงหันมาบอกกับดน ไปห้องน้ำก่อนนะคะ พี่ดนอยากไปห้องน้ำด้วยกันไหม ถ้าอยากไปก็ตามมา ชายหนุ่มหัวเราะแล้วตามเธอไปในห้องน้ำ ฝ้ายกลับออกมาจากห้องครัวก็ไม่เห็นทั้งคู่แล้ว ไปไหนของเขานะ เป็นนานกว่าที่ยุพินจะเดินออกมา พินไปไหนมาฉันเป็นห่วง ไปอ้วกน่ะ ในห้องน้ำ เอาเหรอ เป็นอะไรมากไหม แล้วพี่ดนล่ะ พี่ดนเขาก็ไปช่วยลูบให้ฉันน่ะ เออฉันหมายถึงลูบหลังนะจ๊ะ ตายจริง แล้วนี่ดีขึ้นหรือยังอ่ะ อ้วกเยอะไหม ดีขึ้นแล้วล่ะ ฝีมือการลูบของผัวเธอเนี่ย ดีจริงๆเลยนะ หายเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะจ้ะ ยุพินหัวเราะ ยังคงลักลอบได้เสียกับคนรักของเพื่อน จนวันหนึ่ง ยุพินก็ท้องขึ้นมา ดนตกใจมาก แต่ก็ดีใจที่จะได้เป็นพ่อคน เขาคิดหนัก ไม่รู้จะบอกเรื่องนี้กับฝ้ายยังไงดี พินจะทำแท้ง พี่ไม่ต้องห่วงนะพี่ดน ไม่ได้นะ จะมาทำแท้งลูกของพี่ได้ยังไงอะพิน พินไม่อยากเสียเพื่อนไป ถ้าเกิดฝ้ายรู้ว่าพินท้องกับพี่ ฝ้ายจะต้องโกรธแล้วก็เกลียดพินมากเลย พินทนไม่ได้ ฝ้ายเขารักพิน เขาไม่มีวันเกลียดพินหรอกนะ เขาต้องต้อนรับลูกของเรา เราก็อยู่กันเป็นครอบครัวแบบนี้มาตั้งนานแล้วนี่ อย่าเลยค่ะ อยู่ในฐานะเพื่อน ฝ้ายเขารับได้ ถ้าเกิดมาอยู่ในฐานะเมียของพี่อีกคน ฝ้ายเขารับไม่ได้แน่นอนค่ะ ให้พินไปทำแท้งเถอะนะพี่ดน ไม่ พี่ไม่ยอมให้พินทำแท้งเด็ดขาด นั่นลูกของพี่นะ พี่จะไปบอกฝ้ายเดี๋ยวนี้ อย่าค่ะ อย่านะพี่ดน ยุพินแกล้งห้ามและยิ้มตามหลังไปรู้สึกสาแก่ใจยิ่งนัก ดนรีบร้อน มาหาฝ้ายที่บ้านหญิงสาวกำลังเตรียมอาหารอยู่พอดี มาแล้วล่ะคะพี่ดนวันนี้มาไวจัง ฝ้ายกำลังทำอาหารบำรุงให้พินอยู่พอดีเลยค่ะหมูนี้คลื่นไส้อาเจียนบ่อยๆกินอะไรไม่ค่อยได้ฝ้ายก็เลยทำของโปรดของเขาทั้งนั้นเลย ฝ้ายรักพินมากหรือเปล่าจ๊ะ รักสิคะทำไมจะไม่รักล่ะเขาเป็นเพื่อนรักคนเดียวของฝ้ายเลยนะ แล้วถ้าเกิดพินเขาอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราล่ะจ๊ะ พินก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราอยู่แล้วนี่จ๊ะ ไม่ใช่แบบนั้น เป็นแบบที่ใช้เขามาเป็นเมียพี่อีกคนน่ะ อะไรนะ พี่ว่าอะไรนะพี่ดน พี่รักทั้งฝ้ายแล้วก็พินนะตอนนี้พินกำลังท้องกับพี่ให้พินเข้ามาอยู่กับเราที่นี่ถาวรเถอะนะฝ้าย อะไรนะพี่ดน หญิงสาวอ้าปากค้างส่วนเซไม่คาดคิดมาก่อนว่าสามีของเธอจะมาบอกว่าเพื่อนของเธอกำลังท้องแถมยังท้องกับเขาอีกต่างหาก พี่ดนพี่ดนอย่าบอกฝ้ายนะอย่าบอก ยุพินวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในบ้านของเพื่อนฝ้ายมองทั้งคู่เหมือนเห็นตัวประหลาดไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น นี่ พวกเธอลักลอบได้เสียกันมาตั้งนานแล้วเหรอ ฉันขอโทษนะ ฝ้ายฉันไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ เรารักกันมาตั้งนาน พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะพี่ดน นั่นมันเพื่อนฉันนะ ยุพินเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของฉันพี่ทำแบบนี้ได้ยังไง ฝ้ายเองก็รักพี่ไม่ใช่เหรอแล้วก็รักพินด้วยนี่ ใช่ฉันรักพินแต่ฉันไม่ได้อยากมีผัวร่วมกับเพื่อน เธอเองก็เคยใช้ผู้ชายคนเดียวกับฉันมาแล้วนี่ ใช้อีกสักครั้งจะเป็นอะไรไปฝ้าย อะไรนะเธอพูดอะไรอ่ะยุพิน พี่จักรเขาเป็นแฟนฉันแต่เธอก็ยังคบกับแฟนของเพื่อนได้ลงคอ ทีแบบนี้แล้วก็มาโวยวายร้องแรกแหกกระเชอ ว่าไม่อยากใช้ผู้ชายร่วมกับฉัน ฉันไม่เคยรู้ ว่าพี่จักรเขาเป็นแฟนเธอ งั้นก็ถือว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมของเธอก็แล้วกันนะ ที่ผัวของเธออยากจะมาอยู่กับฉันเหมือนอย่างที่คนของฉันเคยอยากไปอยู่กับเธอ ฉันดีกับเธอมากเธอทำกับฉันแบบนี้ลงคอได้ยังไงอ่ะ ฉันรักพี่ดน พี่ดนก็รักฉัน พี่ดนคะถ้าพี่ไม่เลือกพิน พินจะเอาเด็กออก อย่านะพิน แล้วพี่จะให้พินทำยังไง จะให้พินปล่อยตัวให้ท้องโยคนเดียวโดยไม่มีพ่อมาเหลียวแลอย่างนั้นเหรอ พี่จะอยู่กับพิน อะไรนะ พี่ว่ายังไงนะพี่ดน พี่จะไปอยู่กับพินอย่างนั้นเหรอ พี่ขอโทษนะฝ้าย พี่รักฝ้าย รักมาก แต่พี่ก็ไม่อยากให้ลูกกำพร้าพ่อ และพี่ก็ไม่อยากให้ยุพินไปทำแท้งด้วย งั้นก็ไปเลย รักกันมากนะก็ไปเลย ออกไป ออกไปจากบ้านฉันทั้งสองคนนั่นแหละ ฝ้ายออกปากไล่ทั้งคู่ ข้าวของมีในครัวเท่าไหร่ ก็โยนลงไปไม่ยั้ง หญิงสาวทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ เสียอกเสียใจ ไม่คิดเลยว่า รักแท้ของเธอจะแพ้ผู้หญิงหน้าด้านคนนี้ได้ ฝ้ายยังคงใช้ชีวิตของเธอต่อไป อยู่ในบ้านที่เตรียมจะเป็นเรือนหอคนเดียว และออกไปทำงานตามปกติ ส่วนคนรักของเธออยู่กินกับเพื่อนรักและแต่งงานกัน จนยุพินคลอดลูกชายออกมาให้ แม่ของเขาดีใจมาก หาทองหยองมากำนันหลาน เพราะอยากได้หลานผู้ชายเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว วันหนึ่งขณะเลิกงาน ยุพินก็เดินเข้ามาเยาะเย้ยถากถาง ไงจ๊ะฝ้าย สบายดีมั้ยจ๊ะ เธอมาที่นี่ทำไม ก็มาเยี่ยมนะสิ เห็นว่าเธอเหงาไม่มีใคร ต้องอยู่คนเดียว ฉันก็เลยมาเยี่ยม ยังไงเธอก็เคยเป็นเพื่อนที่ดีกับฉันมาก่อน ไม่ต้องมานับฉันเป็นเพื่อน ระหว่างเราสองคนไม่เกี่ยวข้องกันอีก โถ ฉันก็แค่อยากเป็นเพื่อนกับเธอเหมือนเดิม ผัวของเราจะได้สบายใจไงจ๊ะฝ้าย ออกไปนะ ไม่ต้องมายุ่ง ออกไปจากบ้านฉันให้พ้นเลย <laughs> คราวนี้แกก็จะได้รู้สักทีนะฝ้าย ว่าฉันเคยรู้สึกยังไง ตอนที่พี่จักรเขาไปรักแก ฉันยังยืนยันว่าฉันไม่เคยรู้ว่าพี่จักรเป็นแฟนแกมาก่อน <laughs> เพราะแก เพราะแกคนเดียว เขาถึงได้บอกเลิกฉัน แกรู้ไหมนางฝ้ายว่าทำไมฉันหายไปจากชีวิตแกตั้งหลายปี เพราะว่าฉันท้องแล้วก็ต้องไปทำแท้ง ผู้ชายคนนั้นมันเปลี่ยนใจจากฉันไปหาแก ฉันเจ็บปวด ฉันโกรธ ฉันเกลียดแก นี่ต่างหาก เหตุผลที่ฉันหายไปจากชีวิตแก ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วกัน ฝ้ายออกปากไล่อีกหน คราวนี้ยุพินยอมออกไปง่ายๆ ฝ้ายปาดน้ำตา ตอนนี้ก็ได้รู้สาเหตุของการแค้นเคืองของยุพินแล้ว แต่ก็ดี อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการคัดกรองผู้ชายห่วยๆออกไปจากชีวิต ฝ้ายดำเนินชีวิตของเธอต่อไป ไม่แคร์ ไม่อะไรอาวรณ์แม้ว่าจะคบกันมานานแล้วก็ตาม เพราะเธอถือว่าได้โยนสิ่งสกปรกโสโครกไปให้คนอย่างยุพินกินต่อ เมื่อได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆ ยุพินก็ไม่ได้เป็นยุพินคนเดิม เธอขี้เกียจไม่ทำอะไร ยิ่งคลอดลูกก็ยิ่งขี้เกียจหนักขึ้น โอ๊ย หนวกหู ร้องอยู่ได้ ปล่อยให้ลูกร้องแบบนั้นได้ยังไงอะพิน ลูกใครก็ไปดูเอาเองสิ ดูมาทั้งวันเบื่อจะตายอยู่แล้ว เธอพูดแบบนี้ได้ยังไงนั่นมันลูกเรานะ เว้ย รำคาญจังเว้ย รำคาญทั้งผัวทั้งลูกเนี่ย ยุพินเดินไปหาเหล้ามาดื่ม เธอแย่งผัวเพื่อนมาได้ทำให้เพื่อนใจสลายแต่ทำไมคนที่ไม่มีความสุขกลับเป็นเธอเอง ดนทำงานมาเหนื่อยๆก็ต้องมาดูลูกดูบ้านเพราะเมียเอาแต่กินเหล้าไม่ทำความสะอาดบ้านเลยสุดท้ายทนไม่ไหวจึงเอาลูกไปฝากไว้กับแม่ แต่ยุพินก็ยังทำตัวเหมือนเดิมแม้ไม่ต้องเลี้ยงลูกเองแล้วก็ยังขี้เกียจทำงานบ้านอยู่ดี ทำไมไม่ซักผ้าบ้างวะพิน อยากซักก็ไปซักเองสิ พี่ใส่มาสกปรกจะตาย ให้ตายเถอะเธอนี่มันโสโครกจริงๆเอาแต่กินเหล้าน้ำก็ไม่อาบนี่สินะสันดานแท้จริงของเธอ ใช่ฉันก็เป็นแบบนี้แหละไม่พอใจก็กลับไปหาอีฝ้ายสิ อย่าเอาฝ้ายมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาสูงส่งเกินกว่าที่เธอจะเอาเขามาพูดถึง นี่แกว่านางฝ้ายมันสูงส่งเหรอ งั้นแกก็อยู่กับคนชั้นต่ำอย่างฉันไปตลอดชีวิตแล้วกันไอ้ดน ดนแทบเป็นบ้าวันๆมีแต่เสียงกร่นด่าบ้านก็รกสภาพแวดล้อมก็แย่แทบอยากจะตายไปวันละร้อยหนเขาไม่น่าคิดสั้นเห็นแก่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวเลยทำให้เขาต้องดักดานอยู่กับยุพินไปตลอดชีวิตแบบนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามช่องอื่นของแม่ตั๊กด้วยนะคะนั่นก็คือช่อง ต้นสนฟิล์มค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ